โอเคนะครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนไมค์สักนิดนึงนะครับก็โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมเอ่อกลับมาอยู่กับผมแล้วนะครับ Valsgonz แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Weak Legacy นะครับใน Roblox นั่นเองนะครับผมซึ่ง ผมลองเล่นมาหน่อยนึงเนี่ยเห็นว่าเกมมันน่าสนใจลองเล่นมาหน่อยนึงก็ค่อนข้างสนุกนะครับ เอ่อเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาไปดูปราณปราณหนึ่งในเกมนี้แล้วกันนะนะผมไม่มีปีไม่มีขลุ่ยอะไรเลยนะอยากทำก็ทำนะครับผมคลิปนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูปราณเสียงนะครับของอูซุยเทเงนนั่นเองนะครับผมเนื่องจากที่ว่าผมเนี่ยสุ่มได้ clan อูซุยนะครับบ่อยชิบหายเลยนะครับก็เลยขอเลือกเล่น clan นี้ก่อนแล้วกันนะนะครับผมแล้วก็เลยไปหาปราณเสียงมาใช้นะครับก็เลยจะจะได้ให้มันเข้ากับ clan นะนะนะครับจะได้มันเข้ากับตระกูลนะครับก็เลยว่าเลือกใช้ปราณเสียงนะครับแล้วก็ฟาร์มจนได้ครบทุกท่าแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเล่นนานนะครับ มันมีทั้งต้องไปตีบอสอูซุยนะครับแล้วก็ drop ดาบอูซุยอะไรพวกนี้ซึ่ง ผมที่เพิ่งเริ่มเล่นผมยังทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาพาไปดูที่หาปราณเสียงแล้วก็ปราณเสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับโอเคนะไปเดี๋ยวโคคุชิโบเนี่ยจะพาไปดูนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่ก็จะมาเกิดกันแถวๆตรงนี้นะครับในหมู่บ้านอันนี้เลยนะครับผมซึ่งปราณเสียงอยู่ตรงไหนปราณเสียงเนี่ยให้เดินมาทางนี้นะครับให้เดินออกมาข้างนอกอย่างนี้แล้วก็เห็นมันจะเป็นสามแยกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เดินตรงไปตรงตรงไปตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงไปตรงไปทางนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ระหว่างทางก็จะสังเกตได้ว่าจะมีแบบ เซเนสึนะบอสเซเนสึนะครับตรงนี้ แปลว่ามาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็ตามไปตามไปเรื่อยๆเลยนะครับตามทางตรงนี้ไปเลย แบบนี้ ก็จะนั่นเป็นบอส กีไอ เรียวอะไรกิวกิวสักอย่างหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อบอสไม่ได้นะครับผมกิวทาโร่มังเฮียอะไรสักอย่างไม่รู้กิวกิวอะนะครับผม แล้วจะผมตอนแรกผมจะพูดเรียวคุกิวนะจำมาจากวันพีซพลเอก <laughs> โอเคนะผมก็ก็เดินเดินมาเรื่อยๆนะครับผมเดินมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ หลังที่สองตรงนี้เลยนะอูซุยเทงเงนก็จะยืนงงๆอยู่ตรงนี้นะครับหรือยืนหล่อๆอยู่นะครับหนึ่งตัว แล้วก็สามารถที่จะมาเริ่มเรียน skill ปราณเสียงได้นะครับผมซึ่งราคาก็ ห้าพัน นะเอ้ย หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน นะเริ่มต้นแล้วก็เวลห้านะครับแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับปราณอื่นทั่วไปละมั้งนะครับผมโอเคแล้วปราณเสียงมี skill สี่ท่านะครับสี่ skill นะครับตามนี้เลยนะครับผมเอ่อตัว Z นะ roar หรือคำรามคำรามนั่นเองนะครับผมตัว X constant resounding slash นะครับผมก็คือแบบว่าฟันรอบๆตัวนะครับผมอย่างต่อเนื่องนะ ตัว C string performance นะครับผมประมาณว่าเสียง กองเสียงกล้องกัปปนาตอะไรพวกนั้นนะครับผมแล้วก็ตัว V นะครับ musical score ก็คือ musical score ก็คือแบบกระดาษ จะกระดาษเสียงเพลงโน้ตเพลงแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งโอเค เดี๋ยวผมมาให้ดูตัว Z กันก่อนนะตัว roar นะครับผม ขึ้นเสียงกัปปนาตนะครับประมาณนี้เลยนะครับใช้ใช้ลมหายใจเนี่ยสามสี่สิบนะครับผมจะลองกับมิสซิริตรงนี้เลยนะครับสองหมื่นเจ็ดนะเลือด อีทนี่นะประมาณนี้ก็จะเป็นการทุ่มพื้น อุ้ยน่ากลัวจัดนะข้างหลังมันก็จะเป็นการแบบว่าทุ่มทุ่ม พลังลงพื้นนะครับผมประมาณทุบพื้น สร้าง สร้างเขาเรียกว่าไงแรงกระทบรอบๆตัวนะครับซึ่งก็ วงมันเนี่ยไม่ไกลมากนะผมบอกตรงๆว่าแบบให้นิดเดียวเนี่ยเกี่ยวแค่แบบประมาณตรงเนี้ยเนี่ย แค่ถ้าถ้าอยู่ตรงเนี้ยก็คือไม่ไม่ถึงมิสซิริแล้วนะครับผมคิดว่านะคือแบบมันอยู่ใกล้มากเลยลองดู เห็นไหมเนี่ยแค่ยืนตรงเนี้ยก็ไม่ถึงมิสซิริแล้วนะครับผมซึ่งก็ ระยะมันก็จะอยู่ประมาณแค่เนี้ยนะแค่เนี้ย แบบน้อยมากนะเบาเบานะครับผมซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าแล้วแต่นะว่าแต่ละคนเลเวลเท่าไหร่นะใช้ดาบอะไรด้วยนะครับความแรงมันก็จะขึ้นอยู่แบบต่างกันไปนะครับผมต่างกันไปโอเคซึ่งของผมที่ที่มารีวิวอันนี้เป็นอันแรกเนี่ยก็บอกไปแล้วนะว่าผมมี มี buff ของตระกูลเทนเงินอยู่นะครับผมก็เลยมา มารีวิวปราณเสียงให้ให้ดูก่อนนะครับผมโอเค นับตัวต่อไปนะครับผมตัว X นะครับ constant resounding slash นะครับผมก็คือฟัน รอบๆตัวอย่างต่อเนื่องนะครับใช้ breathing ใช้ลมหายใจเนี่ยประมาณเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับประมาณนั้นนะโอเคนะไปดูกันนะอยู่นี่ ผมผมมองว่าเป็น ผมมองว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างแบบว่าเท่ที่สุดในทุกๆท่าของของมูซุยแล้วไอ้ท่าเมื่อกี้ นะผมซึ่งระยะทางระระยะการโจมตีของมันเนี่ยผมว่าค่อนข้างไกลนะ ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผมก็คือ มันอยู่ห่างได้ประมาณหนึ่งอะนะครับอยู่ห่างได้ประมาณเนี่ยประมาณเนี้ย แต่ตอนเนี้ยก็ยังถึงนะครับผม ซึ่งท่าเนี่ยมันมีดีอยู่ที่ว่าทุกตัวที่โดนอ่ะ มันไม่ได้โจมตีแค่ทีละตัวนะมันโจมตีแบบว่าโดนหลายตัวที่อยู่ตรงนั้นนะครับมีห้ามีห้าตัวยืนอยู่นี้ก็โดนหมดห้าตัวนะแล้วมันจะทำการสตันด้วยนั่นเองนะครับผม มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยขยับไม่ได้นะครับนี่ จะเห็นได้ว่ามิสซิลินี่คือจะยืนนิ่งเลยนะครับมิสซิลิจะขยับไม่ได้นะครับแล้วจะจะกลับมาขยับอีกทีหนึ่งตอนที่แบบว่าเราใช้ท่าเสร็จแล้วนะครับผม โอเค ซึ่ง damage เนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆเนาะนะครับผมเป็น damage ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้ท่าเนี่ยเป็นท่าที่ค่อนข้างจะดีที่สุดในในทุกท่าในการฟาร์มนะในการฟาร์มเนี่ยผมว่าทุกในทุกท่าเนี่ยมันมันดีที่สุดละอันเนี้ย นะถ้าเกิดว่าไปแบบฟาร์มลูกกระจอกอะไรพวกนี้ทีละสี่ห้าตัวก็กดตัว X แล้วกดตัว Z นะครับสองทีก็ตายนะครับผมผมจะใช้อย่างนั้นนะส่วนใหญ่ นะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับตัว C นะครับ string performance นะครับผม เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมใช้ breathing เนี่ยประมาณร้อยหนึ่งป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำไม่ได้นะ ลองดูนะครับผมมันก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับแล้วก็ลากไปด้วยแม่งเลยนะดูนี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับผม อ๋อมันใช้แค่ห้าสิบนะมันใช้แค่ <laughs> ก็คือมันเป็นการลากเป้าหมายของเราไปด้วยนั่นเองนะครับผม ลากไปแล้วก็ทำการสตันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันหยุดการโจมตีด้วยหรือเปล่าหรือแค่สตันอย่างเดียวนะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ไป โอเค มันหยุดการโจมการโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็หยุด stun ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันผมว่าระยะทางของมันเนี่ยมันค่อนข้างสั้นไปหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าทำให้ยาวกว่านี้สักแบบ สักวิหรือสองวิเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับกำลังดี แต่แบบ แบบแบบนี้มันค่อนข้างจะสั้นไปนิดนึงนะผมว่า เดี๋ยวลองดูนะให้ดูอีกทีนึงนะฮะ นี่ เห็นไหมนี่นะครับ แล้วหลังจากที่ผมจากที่ผมลองลองใช้ดูเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ตีตัวรอบข้างด้วยนะ มันจะจะตีแค่ตัวที่เป็นเป้าหมายนะครับผมซึ่งผมมองว่าท่านี้เป็นท่าที่แบบ อ่างั้นๆน่ะงั้นๆมากเลยนะผมถ้าเกิดว่าไม่ไม่นับว่าตัว C ตัว Z ตัว Z ในกากสุดก็คือตัว C แล้วแหละ นะผมบอกตรงๆ โอเคนะครับท่าสุดท้ายนะครับ musical score นะครับผมจังหวะเพลงนะครับจัดไปนะครับให้ดูเลยนะครับผม นี่ นี่นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใช้ breathing เนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยทีเดียวนะผมผมหมดหลอด <laughs> บอกตรงว่าใช้หมดหลอดนะฮะไปเลย นะเป็นการโจมตีต่อเนื่องแบบผลักศัตรูไปข้างหลังด้วยเหมือนตัว C นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะโดนรอบๆด้วยนะ โดนรอบๆด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีดอกสุดท้ายเป็นการเตะด้วยนะครับแบบ แบบลูกเตะหมุนๆตัวแล้วก็ขบุ้มเข้าไปทีหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะขอ reset หน่อยนะ reset แล้วมันจะไม่ได้ไม่ต้องรอนะครับนานนานนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปดูนะว่าตัว V เนี่ยมันจะเออโดนโดนตัวรอบข้างด้วยหรือเปล่านะผมผมจำไม่ผิดมันโดนนะ หรือว่าไม่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอดู อ้าว นี่เลยนะครับผม นี่นะครับแล้ว cutscene นะรู้สึกจะไม่แน่ใจว่าไม่ไม่โดนมั้งนะไม่รู้เลยแต่มันเดี๋ยวมันมีครั้งหนึ่งที่ผมตีนะมันมันโดนรอบข้างนะแต่ครั้งนี้ไม่โดนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะว่าว่าทำไมเอ้ย โกโจ โกโจ เอ้ยโกโจโกโจกับสุกุโกโจกับโคคุชิโบ โอเคนะโอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของปราณเสียงนะครับ อย่าลืมนะว่ามันความแรงความต่อเนื่องของท่าเนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับมันก็จะแรงขึ้นไปอีกถ้าเลเวลยิ่งสูงนะผมก็ เวลแค่นี้นะเพิ่งหัดเล่นนะเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับแล้วก็บอกตรงว่ามันก็ยังมีดาบของอุซุยอีกนะครับใครที่ใช้หรือใครที่มีแล้วมันตีแรงขึ้นเนี่ยก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะนะครับไปแล้วบ๊ายบาย